นี่ร้านยิ่งใหญ่มากทุกคน ถือว่าเป็นท่านสุลต่านอุดรเลยก็ว่าได้ นี่เผยเข้ามาก็จะมีเด็ก เอ้ย
ไหววะ
เงี้ยวน้ำเดี๋ยวปะเนี่ย
โอ้
สวัสดีครับผม Darkeyes Channel วันนี้เราจะมาบุกร้าน kingshop นะครับ แล้วก็มีแขกรับเชิญด้วย นี่ ไอผู้อย่างนะผู้ประกาศข่าว เขาอย่างนะพี่พิธีกร
พรีเซนเตอร์
พี่เตอร์กัน
แนะนำตัวก่อนสวัสดีครับ ผม คุณลุงปางชีกระเด็กกระโปรงเป่ง
วันนี้ เรามาพบกับเจ้าของที่นี่กันเลยดีกว่า นี่ครับผมเจ้าของร้านพี่ kingshop ครับผม นี่ร้านยิ่งใหญ่มากทุกคน ถือว่าเป็นท่านสุลต่านอุดรเลยก็ว่าได้ แต่ว่า อย่าลีลาเลยครับ ไปดูรถท่านสุลต่านดีกว่า
ไป
ขออนุญาตนะพี่
ไปเลยครับไป่เลย
นี บอกเลยว่าที่นี่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อน เราเป็นที่แรก ของช่อง
เป็นที่แรก
ไปนี่
เราเป็นเจ้าแรก
เปิดเข้ามาก็จะมีเด็ก
มีแอร์เย็นๆนะครับ
มีรถท่านสุลต่านนะครับนี่มาดู
วันนี้ผมไม่ได้ทำอะไรหรอกผมมายืนประกอบเฉยๆ
เครื่อง ดูเครื่อง ดูลำท่อนะครับนี่
เห็นเจ้าของรถมารีวิวตัว
นึกว่า บังข้าวหลามอ๋อเรารู้หมดแล้วไงเราถามมาหมดแล้ว นี่ครับเดี๋ยวเริ่มจาก คันเก่าไหมหรือเอาคันใหม่
เอาเป็นว่าคลิปนี้เรารีวิวเราจะไม่พูดราคานะครับผมเพราะว่าเมียอยู่ด้วย เมียเจ้าของรถอยู่ด้วย
นะครับเริ่มจากลายนะครับดูลายเป็นเอกลักษณ์มากสีเขียวมะนาวหรือเปล่า จิบจัด นี่จะซูน
สีเทาติดสติกเกอร์เขียว
รถสีเทาติดเขียวนี่ดูอะไรครับอะไรดูถ้าใครรู้ก็นะก็น่าจะรู้นะ ชกหน้านะครับชกหน้าอะไรไม่รู้ครับ
เอาเป็นว่าครับเป็นอะไรนี่ก็เป็นงานสุดตารางทั้งหมดเลยนะครับผมไม่มีงานออกจอกแอคแจ็คหรอกนะครับ
ของแท้ของแท้ นี่ ขอจับนะครับนี่อันนี้หมุดทอง เราไม่รู้หรอกเราไม่เคยซื้อ ดูนะครับดู
โอ้ยพูดอีกก็เจ็บอีก ยิ่งพูดยิ่งเจ็บ
ท่อ ท่อไทเท นี่ของไทยนะครับของอะไรยังนะ
นะ
แดงบันไซ
ได้แล้วแดงบางทราย
ตัวแรงเลยเนี่ย
หมวกกันน็อกก็สติกเกอร์ครับหมวกแข่งครับ
นี่ ขึ้นหน่อยอะมองเล็กหน่อยบอก
หมวกแข่ง
ใส่ด้วย
บอ เรื่องแข่ง
โอเคแล้วก็คันต่อไปนะครับมาดูคันต่อไป
รีวิวไม่ละเอียดว่ะดูคาบูนี่
เอาเกิดบูรูราคาเนาะ
คาบูหัวไตครับนี่เป็นไงครับฝาเครื่อง ยิงเลเซอร์ kingshop อะไรแต่งครับผมเป็นร้านขายอะไรแต่งนะผมลีจีโอโนฟอร์ซ่าอะไรมีครบหมดที่ร้านนี้นะครับผม
เดี๋ยวโชคเอาดูอันนี้
โชคหลังนะครับผมเป็น
โชคอะไรอ่ะ เอา
ในตอนครับผมในตอนดำนะครับผม แกนดำครับตอนนี้ก็ราคาน่าจะเอาเรื่องเติบอยู่ครับ
เย้ จบยัง
อะไรเป็นว่าคันนี้คุมโทนดำหมดเลยนะครับผมแล้วก็มีท่อไทเทอะไรต่าง
สุดเลยแหละ
ๆมาดูต่อไปนะครับผม
ลื่นลื่นลื่นอ่ะต่อไปเป็น
ท่อเอ้ยมาคันนี้ดีกว่าเวฟใช่
เวฟอะไร 125 S
นะครับผมมาดูท่อตีป้ายเลย
โมเทน
King Shop นี่สุดตารางจัดท่อไทเทดูขอท่อ
ท่อไทเท
โคตรใหญ่
ใบนี้ประมาณมูลค่าเท่าไหร่ครับ
ก็ไม่รู้นะไม่ใช่เจ้าของรถ
โห
งานสีอันนี้ก็เป็นงานสี
งานสี
powder coat นะครับผมพวกสีดุมอะไรนะผมทำที่ผมได้เลยครับ
เย้
บอกเลยครับอย่างน้อยก็มีงานฝีมือผมอยู่ในนี้อยู่
ทำสี
เครื่องก็จะเป็น CNC ทั้งตัวครับแข้ง
เป็นสเต็ปอะไรครับสเต็ป
แล้วก็ฝาครอบแข้งนะครับผมสเต็ปผมไม่รู้ครับผมไม่ใช่เจ้าของรถ
80ชัก10
ครับก็ประมาณนั้น่แหละ
นี โคตรสุดอันนี้ขึ้นมา2ตัวนะครับ
มาดูโช้คหลังครับในตอนแกนดำเหมือนเดิมนะครับผม
ไป เช็คครับไปเช็ค
ในตอนแกนดำครับนี่ป้ายยังไม่ได้แกะเลย
อย่าลืมไทยแอร์กับตัวนี่นะ
ฮะ
อะไรก่อน
อย่าลืมแอร์กับตัว
ได้
โอเคโอเค
เพราะว่า
เดี๋ยวเราจะไปดูเดี๋ยวมาดูอันนี้ก่อนกันสะบัดครับแกนดำครับตัวนี้สุดตารางเลยครับผม
โอ้ แกนดำ
แกนดำครับโอ้
อ๋อ
ของดำเยอะว่ะ
ดูเหมือนไม่มีของนะครับ
ดูครับข้างหน้าปั๊ม อะไรชุดล้ออะไรต่างๆนะครับ
ของแท้นะครับของแท้นี่อันนี้โลโก้ขาว ก้านใหญ่ หมอนทอง อันนี้ด้วง
ต่อมานะครับผมบังลมนะครับผมคันนี้ก็เป็นกระแสอยู่ใน
ไปเร็วเหรอ
TikTok อยู่นะครับ
เย้
เจ้ามาอยู่ข้างหลังลูกไปยืนยังอยู่พุ่น
โอ้ย
ไปอยู่หลังกล่องวะนี่โอ้
อันนี้สเต็ปเท่าไหร่ครับ
ฮะ
สเต็ปเท่ากันนะครับผมถามมาแล้ว
ไม่รู้ครับ สเต็ปพ่อโยครับพ่อโยจัดให้
อันนี้ก็85ชัก10
อ๋อ85 10 ฝาข้อสเตอร์ครับ
ผมรู้
CNC โอ้โห CNC ทั้งตัวเลยว่ะทุกคน
ทั้งเครื่องทั้งแข้งทั้งหมดอ่ะ
เนี่ย
โคตรสุด
ทั้งนั้น แกนดำเหมือนกันครับตัวนี้การสะบัด แกนดำแกนดำ
นี่ชอบทอมากเลยครับโอ้โห
ท่อใหญ่มากครับ
โคตรใหญ่โอ้ใหญ่เท่าแขน
พักเท้า หัวค้อนบอกเอิญ อายาเต้
หมอแม่ห
เอาบอแมนั
วคอนคนละแบบ มา
ประมาณนี้ครับมาดูชุดหน้า
ดูหน้าก็เป็นด้วง
จาน ของแท้ของแท้ต้องมีสนิมนะครับ
8181เอ้ยโมเมนต์ไอ้ยัง
บลูอะ
69
บลูอะ
นั่นแหละ
978โมเมน วาล์วก็เป็นวาล์วปลดครับ
ไม่กัน เอาปวดของ
ของไม่รู้
เอาดี
ปั๊มแบมโบ้
ของ HYB
ของ HYB หัวเครื่องนี้แบบโคตรหล่อเลยครับ
เหมือนไอ้คนรีวิวอะไรบรูอะไร
CNC ทั้งตัว วันนี้มารีวิวแบบลวกๆนะครับทุกคน
ถ้าคนรู้ก็น่าจะรู้นะแต่พวกผมไม่รู้
ใช่
ประมาณนี้นะครับอันนี้คือรถที่เพิ่งขึ้นใหม่เลยผมลงช่องแรกแน่นอน
นี
มาดูใต้เบาะด้วยว่ะ
่ ใต้เบาะก็ประมาณนี้ไม่มีอะไร
กินคีนะครับเป็นแบตไอ้แบตแรไอ้แบตอะไรวะแบตลิเธียมหรือเปล่า
ครับ ไม่รู้ ไม่รู้
ไอ้เนี่ยลิเธียมอะไร
ไม่รู้
กี่พันหรือเปล่า
ก็จบแล้วนะครับผมสำหรับรถบอสรถส่งแว้น
ยัง อ๋อส่งแหวน
อีกคันหนึ่งก็กำลังขึ้นโครงเข็นนะครับผมนี่ประมาณนี้
อันนี้ทำสียังไงครับ
ฮะ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันวะ
เนา
ผมก็จำไม่ได้
โอเคมาดูรถในตำนานดีกว่า
ดู
ไม่รู้ว่าตำนานกี่ปีแล้ว
ต่อจากนั้นก็เป็นรถประกวดครับสายประกวด
นี่ ออกงานบ่อยมากแต่ว่าช่วงนี้ไม่มีนะ
ครับ หอบถ้วยมาเยอะเลยดูถ้วย
ฝนตก
เต็มเลยครับ
อันนี้งานเดียวป่ะ
อันนี้ก็บางลมก็ออกประกวดโซนิกออกประกวดฟอร์ซ่าประกวดอะไร ไม่ต้องพูดถึงครับนี่มาดู ไม่พูดถึงอยู่แล้วให้มาดูเองเอาบางลมก่อนแล้วกันบางลมก็ตามที่เห็นเลย
เออคันไหนคันไหนคันนี้คันนี้ บังลมนะครับ มาดู
ฟันข้าง
จะได้เห็นเป็นไม้ฟ้าท่อม่วง ไม้ฟ้าท่อม่วงตัดมือนะครับคันนี้ หรือว่าแรอยู่นะครับนี่ไม้ฟ้า
อะไร อะไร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 
นี่เบรกอะไรไม่รู้นะครับเปลี่ยนก้านมาด้วย
อะไร ครับ
โลโก้แดงนะครับแล้วก็ฝาช่างอิฐนะครับ
ครับ ต่อจากนั้นโซนิคครับอะไรช่างอีกไทเทเนียม
ไป อันนี้น่าไม่ต้องสงสัยนะครับตัวนี้น่าจะเป็นแกนลุงนะทุกคนนี่เห็นอันนี้แหละ
คันนี้ก็อะไรช่างอิฐหมดเลยนะครับผมแบบไทเททุกจุดครับผม
น่าจะตัวท็อป โซนิก โซนิกหัวโต
ใช่รำลึกถึงวันก่อนที่เคยแต่งมาก่อนนะครับ
เนี่ยกันสะบัดเนี่ยตัวละ 4-5 หมื่นเนี่ย เดี๋ยวไปซูนมันล่ะ
ฟอแซ่นะครับผม
พอแซ่ถอดอะไร
ฟอแซ่อะไรโทนเขียวรถสีเขียวคาร์บอนเต็มคันนะครับผม
ถอยไปครับ มา
ประมาณนี้
เดี๋ยวหากล้องก่อน
จีออโน่ก็
จีโน่จีโน่
ฟอแซ่นะครับผมประมาณนี้
โอ้พอแซ่
เบาะก็คาร์บอนอยู่เบาะคาร์บอนแต่ตอนนี้เอาไปทำอยู่มั้ง
แย่รู้ด้วย
เต็มเลยครับแน่นๆทุกจุดเจีออโน่
เต็มเลยครับ เอาจีโน่เลยวะ
ครับประมาณนี้ตามที่เห็นนั่นแหละอันนี้เป็นรถสายประกวดนะครับคันนี้รอออกงานอยู่ครับ
ขาวๆนะครับ แย่
ตอนนี้
เขียว
ใช่ครับโทนเขียวนะครับผม
ชื่อปีเก็บทุกจุดนะครับ
นั่นแหละ ใช่
กันสะบัดต้องมีทุกคันนะครับ
ใช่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  ประมาณนี้ครับ
นี่ ผมไม่รู้หรอก
อะไรงานสุดตารางทั้งหมดเลยครับ
นี่โอ้โหเก็บทุกจุด
ครับกำแพงก็เก็บนะครับผมเก็บยันกำแพงครับนี่ เป็นงานสีนะครับผม
ผมเห็นไอ อะไรวะ เก็บก่อกำแพงก็จะเป็นไอแอร์นะครับ
แอร์คาร์บอนนะครับ
แอร์คาร์บอนนะครับ
ทีเด็ดสุดนะครับแอร์คาร์บอน
แต่งยันแอร์นะครับโคตรสุด
นี่ครับ
แอร์คาร์บอนเย็นฉ่ำครับผมไม่มีร้อน
แอร์ฮาร์บอร์
เนี่ย
คันนี้นะครับผมก็เพิ่งออกมาสดๆร้อนๆนะครับเอาไว้ลงสนามนะครับผมของลูกชายครับของลูกชาย
โอ้ ว้า
มาดูครับต่อจากนั้นเดี๋ยวมาดูอะไรในตู้ก่อนอันนี้ก็คือไม่รู้ว่าเอาไว้ใส่หรือเอาไว้ขายนะครับ
อันนี้น่าจะเหลือนะ
น่าจะเอาไว้ใส่มาดูหมวกกันน็อก งานเรนโบว์แท้ผมไฟแดงแท้ไฟดำแท้2ใบครับโอ้โห้
เย้ โอ ยสองใบด้วย
นะตอนนี้
ตัวนี้หายากใช่ปะ
ราคาก็น่าจะพุ่งปี๊ดเลยแหละ
เย้
หมวกนะครับผมเป็นหมวก character ของทางร้านนะครับผม ดูโชค
โอ้ยมีรถด้วยอันนี้รถเจ้าของร้านนะครับ
น่าจะใช่ครับ
แต่คันเล็กมากไม่ขี่ยังไง
งาน modify
โมเดล
มาดูเก้าอี้คาร์บอน
เฮ้ย เฮ้ยขาบอนไว้
คาร์บอน
เย้
ประมาณนี้ครับโอ้สุดเกิน
โอ้ เอาไปใส่รถ
นะครับผมส่วนเสื้อใครสนใจก็ทักเข้าบ้านฟ้าแกได้เลยครับเดี๋ยวปักให้ครับผม
นี่มีผ้าคัตตอนนะครับ
ครับผมเสื้อแขนสั้นเสื้อแขน
เสื้อ แขนยาว
นี่ดู
โอ้โห มันเลขอะไรเนี่ยที่หนึ่ง
ถ้วยเลข เรียงเลยก็ประมาณนี้ครับผม
มีเสื้อ
ข้างใน
ไปดูข้างนอกไหม
ไป
อันนี้ในร้านครับเป็นห้อง จอดรถแต่งรถซิ่ง เพ้นลายกำแพงนะครับ โคตรสุดด้านนอกก็จะเป็นร้านนะครับร้าน
เบิร์ดระบอ
ขายอะไรแต่ง
เหลือมันมาชมร้านอะไรแต่งนะครับ
นี่ด้านนอกมีนั่งพักนั่งชิลนะครับ
ครับใช่ครับ
ซ่อมรถครับวันนี้ปิดร้านไหมพี่หรือเปิด
เปิดครึ่งนึงครับตอนนี้
เปิดครึ่งวัน
มาเปิดตามอารมณ์ครับอย่าไปคิดเยอะ
นี่นะครับร้านอะไรพวกฟอร์ซ่า
อะไรแต่งมีครบจบที่นี่ที่เดียวครับ
เยอะเยอะหลายรุ่นครับนี่โอ้โห นี่นะครับอันที่หายไปจากฟอร์ซ่านะครับ
ดูน็อตดู อันนี้ก็เป็นธุรกิจส่วนตัวของผมเองนะครับ
โอ้โห มาเปิดตอนไหนวะ นึกว่าจะมาสมัครงาน
อะไรมีเยอะครับน้ำยาอะไรมีหมดครับโชคงานเพียบงานธรรมดา
นี่ครับเครื่องเราโชค นี
อะไรแต่งฟอร์ซ่าจีออนงจีอโน
่ โอ้ที่เดียวจบ โอ้โหเยอะแยะ
นี่ครับมาดูฟอร์ซ่า
บ้านเคลื่อนเต็ม
ของแต่งเต็มเลยครับ
โหล้นล้นใครอยากมาเติมก็
จีอโน ท้ายมีนงมีเนียมล้อ CA ล้อธรรมดาล้อ CNC ครับแอร์คาร์บอนเหมือนเดิมครับ
โอ้ แย่เก็บทุกจุด
ประมาณนี้ อุ๊บปวดเหี่ยวอะไรเถอะ
เอาปวดเงี้ยวนะ เดี๋ยวเงี้ยวน้ำเดี๋ยวบนเนี่ย
ไหววะ โอ้ โหส้วมคาร์บอน
เย็ดเย็ด
แม่งโอกาสเหี่ยวไปเหี่ยวต่างทางเหี่ยวอะไรวะ
โอ
เอาไว้นี่ละ
้ย
โอกาสเหี่ยวโอกาสเหี่ยว
โอ้ย สุดทุกที่
โอ้บ่ไหวบ่ไหว
แต่งหมด
เมื่อนั้นไอ้นั่นคิด
โอ้
ผมอยู่ที่ไหนวะเนี่ย
ว่าเขาไม่เห็นค่าบอล ไม่เห็นค่าบอลถอยออกเลย รอไปข้างนอกเลย
โอกาสเหี่ยวใส่เลยวะ
เขาจะถามว่าเอาไว้โซ่หรือเอาไว้เงี้ยวเนี่ย โอ้
โอ้อะไรเยอะจัดครับทุกคนก็ประมาณนี้
ประมาณนี้นะครับ อันนี้ของลูกค้าไหมพี่
ลูกค้านัดใส่อีก
โอ้
นัดใส่วันอาทิตย์
อันนี้ลายสีนะครับ โคตรคม สนใจสั่งได้ที่ร้าน King Shop นะครับ
สั่งมาได้เลยครับพร้อมส่ง
นี่พร้อมส่ง
พร้อมบริการ
เดี๋ยวขึ้นเฟซให้นะครับใครแบบอยากสั่งอะไรนะครับ
ก็ประมาณนี้ครับ
นี่
ผมการันตีเลยที่นี่ก็น่าจะเป็นช่องแรกเลยที่ลงนะครับ เพราะว่าเป็นร้านที่แบบว่าเก็บตัวครับ
<laughs> อะไรครบ
ไม่ค่อยออกหาแสงครับร้านนี้อยู่เงียบๆแบบนี้ชิวๆครับ
สั่งอย่างเดียว เนี่ย
แต่วันนี้เราจะมาเปิดแสงให้ร้านวุ่นวาย
<laughs> โอเคครับประมาณนี้คลิปนี้
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็มาตะลุยร้าน
เรียวๆครับเรียวๆไม่ตัดเยอะครับเพราะว่าขี้เกียจครับเอาแบบนี้เลยนะครับ
สุดจัด
เรียวๆครับ
เรียวๆดิ
แขกรับเชิญก็บอกรู้ก็จะฟ้องส่องละ
นี่ครับ อ๋
แขกรับเชิญเป็นคนหล่อเจ้าของช่อง
อเป็นพิธีกรเนาะ
พรีเซนเตอร์ ไป
ไปใส่
ครับ
ตกป่าบ่
เอาละครับตัวขี่โดยอาร์มนักชิวนะครับวันนี้จะมา test รถ85สัก10นะครับคันนี้
สนามส่วนตัวครับ
เป็นรถท่านสุลต่านนะครับเสียคิงของเรานะครับนี่
พี่เทิดบอกว่าวันนี้ถ้าทำพังก็แกจะจ่ายครับ
<laughs> นี่นะครับ อ่ะ ยางโหดฟิวฟิวนึกว่าติดเทอร์โบ
ไม่เธอจะได้แบบนี้ป่ะ
วะ เฮ้ยยังโหดอ่ะ
ก็เอาเท่านี้แหละครับทำเยอะไม่ได้ครับ
ประมาณนี้นะครับ
มันมีเส้นบางๆอยู่ระหว่างเสียตังค์
โคตรสุดโคตรแน่นโคตรอันตรายนะครับคันนี้
เสียงรถคันนั้น
เอาท่อเลย
โหดก็คันนี้อีกเด้
อันนี้
88
ว้าว
85คันนั้น88แล้วพี่บังลม โอ้โห เอาเลี้ย
อย่ามาเทสวะ
เอาอีกเหรอ
เก็บสุขั้นตัวนี้
สด
จอดตามงานเนาะ
ออกวิวเลยวะ
เรียกๆสตาร์ทเครื่องนี่สิ
ไอ้ดอนมีเสียงฟิว